โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ฉินเฟิงอันดับหนึ่ง จากล่าง ข้างๆหลีเหยาเหยาคือเพื่อนร่วมชั้นของเธอหลายคนกำลังจับกลุ่มคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูนั่นพวกน้องใหม่คลาส Ability มาแล้ว เธอคิดว่ารุ่นน้องฉินเฟิงจะมาด้วยหรือเปล่าต้องมาอยู่แล้วและฉันยังได้ยินมาว่าอีกว่าวรยุทธ์โบราณของรุ่นน้องฉินร้ายกาจมากชักอยากจะเห็นแล้วสิว่า Ability ของเขาจะสุดยอดขนาดไหน พลังสมาธิของเขาก็แข็งแกร่งมากมันถึงขั้นควบคุมวัตถุต่างๆในอากาศได้ นั่นเรื่องจริงเหรองั้น Ability เขาก็ต้องแข็งแกร่งมากเหมือนกันแน่ๆใครก็ตามที่ได้ร่วมทีมกับเขาคงเหมือนพยัคฆ์ติดปีกข่าวนี้ล่ะสถาบันระดับสูงเขตเฉิงเป่ยของพวกเราจะต้องคว้าที่หนึ่งมาได้แน่นอน สีหน้าของหลีเหยาเหยาแลดูซับซ้อนน่าเสียดายที่เขาและเธอไม่ได้อยู่ชั้นปีเดียวกันไม่อย่างนั้นเธอคงมีโอกาสได้ไปงานสวนร่าใบไม้ผลิด้วยกันกับฉินเฟิงแล้วแก้ไขความเข้าใจผิดต่อกันและกัน ขณะนี้บนจัตุรัสเติงเหนียนอาจารย์ใหญ่แห่งสถาบันระดับสูงเขตเฉิงเป่ยได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าฝูงชนเขาเริ่มกล่าวคำปราศัย การทดสอบในครั้งนี้เกี่ยวข้องโดยตรงว่าพวกเธอ กำลังจะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมแบบไหนถ้าแข็งแกร่งก็สามารถร่วมทีมกับคนที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน ดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนจะทุ่มเทไปกับการทดสอบอย่างเต็มที่ใช้ทุกสิ่งที่เธอเรียนรู้มาตลอดทั้งเดือนสำแดงพลังของตัวเองออกมา และตอนนี้ฉันขอเปิดการทดสอบประจำปีครั้งที่หกสิบเก้านักเรียนห้องแรกลงสนามได้ ห้องแรกแน่นอนว่าคือคลาสผู้ใช้ ability ชินเฟิงและคนอื่นๆลุกจากที่นั่งผู้ชมลงมายืนกลางจัตุรัสโดยมีเฉิงเฉาคอยยืนเคียงข้างพวกนักเรียนทุกคนเริ่มปลดปล่อยรูนได้เฉิงเฉาตะโกนคำหนึ่งออกคำสั่งให้ปลดปล่อยรูนทุกอย่างดูเหมือนจะได้รับการเตรียมตัวและฝึกซ้อมมาล่วงหน้าสีหน้าของนักเรียนทุกคนรอบตัวเขากลายเป็นจริงจังจากนั้นทุกคนก็ระเบิดพลังสมาธิอันแข็งแกร่งกระตุ้นรูนให้ปรากฏมา รูนที่ถูกปลดปล่อยออกมาสู่ภายนอกมีแสงและสีสันที่แตกต่างกันออกไปคอยห่อหุ้มพวกมันเอาไว้ตลอดทั้งคลาสเรียน ผู้ที่มีค่าความเข้ากันได้กับรูนมากที่สุดก็คือหัวหน้าห้องจาวหยู ความเข้ากันได้กับรูนของเจ้าหยูคือระดับ A สามารถดูดซับได้สิบห้ารูนในเวลาประมาณสิบนาทีหรือเก้าสิบรูนในเวลาหนึ่งชั่วโมงแม้จะอยากฝึกฝนให้นานกว่านี้แต่ด้วยพลังสมาธิที่ไม่มากพอทำให้เวลาการดูดซับรูนของเธอนั้นถูกจำกัดไว้ที่วันละแค่สองชั่วโมงเท่านั้น รูนที่มีติดตัวก็เปรียบดังเงินตาที่เป็นตัวแทนแสดงถึงความมั่งคั่ง ทว่าหากมีพลังสมาธิอยู่แค่ในระดับทั่วไปจำนวนรูนที่ดูดซับได้ในแต่ละวันก็จะลดหลั่นลง ถึงอย่างนั้นภายในหนึ่งเดือน เจ้าหยูก็ยังสามารถสะสมรูนได้มากถึง หนึ่งพัน รูน ทั้งยังครอบครองพลังพิเศษธาตุไฟในเลเวล G อีกกว่าสามท่า ฉะนั้นหากเทียบกับคนทั้งคลาส Ability แล้ว เจ้าหยูนี่แหละคือคนที่อยู่ใกล้เคียงกับผู้ใช้พลังในเลเวล G มากที่สุด เป็นลูกรักของพระเจ้า หากไม่มีฉินเฟิงอยู่ที่นี่ น่ากลัวว่าคงจะเป็นเธอที่กลายเป็นความหวังของบรรดาอาจารย์และผู้อำนวยการอย่างเติงเหนียน วิ่ง ลูนเริ่มร่ายระบำ แสงสีแดงรอบตัวของเจ้าหยูพวยพุ่งสูงขึ้นกว่าหนึ่งเมตร และคนอื่นๆจะมีแสงพวยพุ่งขึ้นเช่นกัน แต่มันก็น้อยกว่ามาก ท่ามกลางสีสันต่างๆ เจ้าหยูโดดเด่นเป็นพิเศษ เธอคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่มีข้อกังขา และยังมีอีกคนหนึ่งที่เป็นเป้าสายตาของผู้ชม ชายคนนั้นแน่นอนว่าคือฉินเฟิง ฉินเฟิงไม่ได้เข้าร่วมการเรียนการสอน ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ทราบถึงเนื้อหาของการทดสอบนี้ เลยลงมือช้ากว่าคนอื่นๆไปจังหวะหนึ่ง ดังนั้นในขณะที่คนอื่นๆหน้าดำคล้ำเคร่งและกำลังพยายามกระตุ้นรูนทั้งหมด เขาถึงเพิ่งรู้ตัวว่าต้องทำอะไร ที่แท้มันก็คือการแสดงให้ทุกคนเห็นรูนประจำตัว แต่ฉันไม่แน่ใจว่าตัวเองจะแสดงมันออกมาด้วยดีหรือเปล่า หากเป็นในเวลาอื่น เป็นธรรมดาที่ฉินเฟิงจะไม่หวาดกลัวจะแสดงมันออกมา แต่ตอนนี้เปลวไฟผู้ใช้ ability ไฟทุกคนคือสีแดงอมส้ม หากแต่เปลวไฟของเขาคือสีดำแดง แบบนี้มันจะตัดกันจนชัดเกินไป เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฟิงเลยทำได้แค่กระตุ้นรูนไฟเล็กๆน้อยๆเท่านั้น มันดูธรรมดาไม่สะดุดตาใดๆ ถ้าเป็นคนอื่นๆมันคงไม่แปลกอะไร แต่ภายใต้ความสนใจของผู้คนมากมาย มันเลยเห็นได้ชัด อ้าว ทำไมรูนของฉินเฟิงถึงน้อยขนาดนี้ ได้ยินมาว่าความเข้ากันได้กับรูนของฉินเฟิงอยู่ในระดับต่ำมาก และเขาเองก็แทบจะไม่ได้เข้าเรียน ฉะนั้น ability ต้องย่ำแย่มากแน่ๆ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ เขาแข็งแกร่งมากไม่ใช่หรอ เกิดข้อถกเถียงขึ้นในฝูงชน เฉิงเฉาพอได้ยิน เจ้าตัวก็ทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ เพราะค่าความเข้ากันได้กับรูนของฉินเฟิงต่ำจริงๆ มันอยู่แค่ระดับ G เท่านั้น เอาจริงๆ เฉิงเฉารู้สึกว่าหากฉินเฟิงเลือกเดินไปในเส้นทางผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ หรือมือปืน ผลลัพธ์มันคงดีกว่านี้ เอาละ เก็บรูนได้ แม้นี่คือสิ่งที่เฉิงเฉาคิดในใจ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้มันเป็นแค่การแสดงพลังเท่านั้น เขาเริ่มสั่งคำแนะนำต่อไป นักเรียนในคลาสเริ่มรวบรวมรูนของตัวเองกลับคืน กระบวนการเป็นไปอย่างเชื่องช้า เพราะท้ายที่สุดแล้วการกระตุ้นรูนมันจำเป็นต้องใช้พลังสมาธิเช่นกัน และยิ่งเมื่ออยากจะแสดงมันออกมาให้ดี ก็เป็นธรรมดาที่ยิ่งต้องใช้พลังสมาธิมากขึ้น แค่การคงรวบมันไว้เป็นเวลากว่าครึ่งนาที ก็เหนื่อยแทบตาย ฉินเฟิงเก็บรูนคืนอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเขายังคงเรียบเฉย ดูคล้ายว่าจะไม่หงุดหงิดใดๆเลย Ability ของฉินเฟิงอ่อนแอมาก ใช่ แต่งานสวนราใบไม้ผลิไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ฉินเฟิงยังมีความสามารถในด้านวรยุทธ์โบราณ และความสามารถในด้านการใช้อาวุธปืนของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน อย่าลืมสิว่าถึง ability ของฉินเฟิงจะอ่อนแอ แต่โดยรวมแล้วเขาก็ยังแข็งแกร่งมาก เขาคือราชันที่สามารถต่อสู้กับเลเวล F ได้ แต่สิ่งที่เราฝูงชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยก็คือ หลังจากนี้ฉินเฟิงจะเลือกเข้าร่วมทีมกับใคร ทุกคนต่างส่งเสียงกระซิบกระซาก เฉิงเฉายังคงสั่งการต่อไป นักเรียนในคลาส Ability ทั้ง สามสิบ คน มี ห้า คนก้าวออกมาจากตำแหน่ง ตรงไปข้างหน้าเพื่อแสดงพลังพิเศษของตนให้ทุกคนได้เห็น เวลานี้สิของจริง ที่คุณจะสามารถเห็นได้ชัดว่า ใครที่แข็งแกร่งและอ่อนแอ บางคนสามารถปลดปล่อยเปลวเพลิงระดับหนึ่งออกมาได้ บางคนก็สามารถปลดปล่อย หมอกบดบังวิสัยทัศน์ บ้างปลดปล่อยสายลมกรรโชก บ้างเรียกหินจากฟากฟ้า ทั้งหมดมีประโยชน์มาก และคนที่โดดเด่นน่าตื่นตาตื่นใจที่สุด คือเจ้าหยูอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับแรก เธอเรียกก้อนเปลวไฟกลุ่มหนึ่งออกมา จากนั้นก็แยกเปลวไฟก้อนใหญ่ออกเป็นสามลูก สามทิศทางในลมหายใจเดียว และสุดท้ายคือระเบิดรัศมีเปลวไฟ โจมตีเข้าใส่สัตว์ร้ายอย่างที่ทางโรงเรียนตั้งใจนำออกมาเป็นเป้า ให้แก่นักเรียนแสดงฝีมือเป็นพิเศษ แผดเผาทั้งตัวของมัน จนไหม้เกรียมเป็นสีดำ มีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ และมือปืนหลายคนจดจำเจ้าอยู่เอาไว้ และคาดหวังว่าจะได้อยู่ร่วมทีมกับเธอ แล้วก็ถึงตาฉินเฟิงก้าวออกมาในที่สุด แต่เฝ้ารอจนเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆ ปลดปล่อย ability ของตนจนครบ ฉินเฟิงก็ยังนิ่งไม่ขยับไหว เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาแทบจะไม่ได้ฝึกซ้อมเลย การระเบิดพลังโดยอาศัยรูนสองสามตัว ไม่ใช่เรื่องที่สามารถแสดงออกมาได้ หากทำแบบนั้นมันจะดูกากเกินไป และอำนาจโจมตีของมันโคตรจะอ่อนแอ อย่างไรก็ตาม แม้จะอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่ฉินเฟิงเองก็ไม่ต้องการให้ใครมาดูถูกเหมือนกัน เมื่อนึกได้แบบนี้ ฉินเฟิงก็ก้าวไปข้างหน้าแทน เดินไปจนถึงสัตว์ร้ายอย่างที่มีขนาดตัวเทียบเท่ากัน และเปรี้ยง ซัดกำปั้นของตนออกไปโดยตรง กำปั้นที่หนีห่อหุ้มไปด้วยกำลังภายใน ทั้งแรงผลักและแรงดูดจากทักษะรับกลืนดาราระเบิดขึ้นพร้อมกัน คล้ายกับวังวนขนาดยักษ์ ฉินเฟิงเจาะหมัดเข้าไปในร่างของสัตว์ร้ายยาง ตุ้ม ระเบิดเสียงกึกก้องจนฝูงชนสะดุ้งตกใจ กระพริบตาไปแวบหนึ่ง เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง และมองไปยังสัตว์ร้ายยาง แท้จริงแล้วกลับพบว่ารูปร่างของมันกลายเป็นไม่สมประกอบ ถูกแรงปะทะจนแหลกเป็นชิ้นๆ อำนาจของหมัดนี้แทบจะเทียบเท่าได้กับลูกระเบิด บนอัฒจันทร์ เติงเหนียนที่ยืนอยู่มุมปากกระตุกวูบ ฉินเฟิงดูเหมือนจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าครั้งก่อนที่พบกัน อย่างไรก็ตาม ฉินเฟิงคือนักเรียนคลาสผู้ใช้ ability ของสถาบันระดับสูงไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเขาถึงสามารถใช้กระบวนท่าวรยุทธ์ได้ แล้วแบบนี้จะให้จัดอันดับยังไงล่ะ สัตว์ร้ายยางเป็นอุปกรณ์สำหรับทดสอบ มันสามารถรองรับพลังต่อสู้ของนักเรียนได้ การที่ฉินเฟิงต่อยจนสัตว์ร้ายยางระเบิดนั้น หมายความว่าพลังต่อสู้ของเขาต้องสูงมากกว่า ห้าพัน แต้ม เหนือกว่าขีดจำกัด เป็นไปได้ไหมว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉินเฟิงอยู่ในเลเวล จี เก้า ทรงพลังมากจริงๆ เท่านี้ก็มั่นใจได้แล้ว ถึงแม้ว่าจะอ่อนแอในด้าน ability แต่ฉินเฟิงก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ดี ทว่าในการจัดอันดับ ฉินเฟิงอยู่ในอันดับแรก จากล่างสุดอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะท้ายที่สุดแล้ว การทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบ พลังของผู้ใช้ ability ไม่ใช่วรยุทธ์โบราณ หากฉินเฟิงได้อันดับหนึ่งจริงๆ เกรงว่านักเรียนทั้งคลาสคงประท้วง ฉันโจมตีได้แค่ แปดร้อยเก้าสิบ แต้มเท่านั้นเอง ยังห่างฉันกับฉินเฟิงอยู่หลายขุม เจ้าอยู่ถอนหายใจ เพื่อนร่วมชั้นที่อยู่ข้างๆ พากันเข้าไปปลอบหัวหน้าชั้นทันที